ต่อไปจะเป็นการแข่งขันนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับทีมตะกร้อดับเบิล จังหวัดมุกดาหารนะครับ ทีมเบสสปอร์ต C จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับโดยเจ้า ซุปเปอร์แม็กนะครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ ถือว่าเป็นนักกีฬาระดับต้นๆนะครับระดับเบิลของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับเจ้าซุปเปอร์แม็กครับวันนี้มายืนคู่กับเจ้าเชิดซันแบ็กครับ ทีมเสื้อแดงนำโดยเจ้าธินกรวงศาเวียงนะครับ ดีกรีนักกีฬาระดับ ไทยแลนด์ลีกนะครับ ยืนคู่กับเจ้าสันติธรรมครับ เป็นระดับลีกเหมือนกันครับ มาจากค่ายศรีสะเกษครับ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับเจ้าสันติธรรมเปิดขึ้นได้ครับ โอ้โห ถือว่าบล็อกดีครับสำหรับเจ้าเชิดครับ
มาดาม500เนี่ย เมื่อดำ500เมื่อดำ500
โอ้โห บล็อกเอาคืนครับ สำหรับเบอร์5นะครับทีมสิงห์บ้านนาเอครับโอ้โห3-1แต้มครับทีมสิงห์บ้านนานำครับ โอ้ลูกนี้
มันเสียงต้มต้มต้มเลย
แก้ไขดีครับลูกนี้
โรงยิมมันคล่อง
เป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับ3-2แต้มครับทีมสิงห์บ้านนา เอยังนำอยู่ครับ โอ้ลูกนี้ เจ้าเชิดสันแบ็กแก้ไขดีครับลูกนี้ โอ้ ทีมเบสสปอร์ตซีเสิร์ฟออกเองครับ โดยเจ้าซูเปอร์แม็กครับซูเปอร์แม็กโคราชนะครับ เปลี่ยนเป็นเจ้าเชิดซันแบ็กเสิร์ฟครับลูกนี้
คู่
3-4 แต้มครับยังตามอยู่ครับสำหรับทีมเบสสปอร์ตซีครับ
เตดีนะคู่แดงเตดีนะ
ต้องเจอเกาะเอี้ยไม่ใช่เหรอ
นะ พอเยอะเตดีเล่นดี
สิงห์บรรณาเปิดขึ้นครับลูกนี้โอ้แก้ไขดีครับสำหรับเบอร์5ครับ เจ้าสันติธรรมครับเบอร์5เป็นแต้มของทีมสิงห์บรรณาเอครับ
อยู่ที่ตัวชง อยู่ที่ตัวชงคู่นี้ คู่ไหน คู่นู้น
3-5 แต้มยังตามครับ
ตัวชงใครจะเด็ดกว่ากัน
ซุปเปอร์แม็กครับลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
ก็ดีกว่า ซึ่ง
โอ้โห
อ๋อ
เตะดีครับสำหรับทีม
ฝั่งนู้นแชมป์นะคู่แชมป์นี่
สิงห์บ้านนาเอครับ
แชมป์กับ คู่แชมป์ก็แพ้ได้
ก็แพ้ได้อยู่แต่ว่าผมจะเล่นคู่แชมป์ให้อยู่500พี่กินเบียร์กัน
6-3 แต้มครับ
ก็เอี้ย
500 ผมเล่นฝั่งนู้น
ทีมสิงห์บ้านนาเอครับนำครับ
ศักดิ์ศรีมันกว่า
ไม่เกี่ยวสีหรอไงมันก็แพ้ได้
ไม่ต้องต่อแล้วนะฝั่งนู้นอ่ะประมาณ5
ฮะ
แต้ม
โอ
54 54ให้ลอง
้
54ให้ลอง800
บล็อกดีครับสำหรับ
ไม่เสียกันแค่ 800กับ1,000
ทีมสิงห์บ้านนาเอครับ
ถ้าทีมนู้นต้องต่อ5
ผมเอาฝั่งนู้นต่อ54ก่อน
แต้มเลย
ไม่ต่อ5แต้มแล้วจะต่อได้ไง แต้มมันไหลไม่แต้มล็อกนะพี่
7-3 แต้มแล้วนะครับโอ้โห
แค่มันเจอก็เอี้ยมก็ใจมันหดไปครึ่งแล้วฝั่งนู้น
ทีมสิงห์บ้านนาเอในเสื้อสีแดงครับ
ศักดิ์ศรีแชมป์
เขาเตะทั่วประเทศเหมือนกัน
เจอกับทีมเบสสปอร์ตซีนะครับ
จะ
ในเสื้อสีดำครับ
คนละสนามพี่ไม่ใช่สนาม
เป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับ
แล้วแต่ สนามพี่
โอ้
ดูพื้นเราหน่อยพื้นปาเก้เขาสนามปูน
<laughs> ปาเก้เลยนะ
ปาเก้มันลื่นไง
7-4 แต้มครับยังนำอยู่ครับสำหรับทีมสิงห์บ้านนาเอครับ ยกขึ้นโดยซูเปอร์แม็กครับ โอ้โหลูกนี้เตะดีครับสำหรับเจ้าเชิดครับ เตะนี้บล็อกเจ้าสันติธรรมไปได้ครับ เป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับ5-7 แต้มครับขยับขึ้นมาติดๆแล้วนะครับ สำหรับทีมเบสสปอร์ตซีครับโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีครับโอ้โห
อุ้ยใครจะไปรับลูกเลย
ลูกนี้
หลังเท้าเออเนาะ
เสิร์ฟดีมากครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้
เป็นไง
เจ็บแล้วเรียบร้อยเลย
ว่าเจ็บหรอกแต่เจ็บเพราะเอี้ยใจมันล่วงไปอยู่ตาตุ่ม
เป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับ 6-7 แต้มครับโอ้โห
แค่เตะเขี่ยธรรมดา
แพ้สนามแพ้สนามแพ้สนาม
6-8 แต้มนะครับทีมเบสสปอร์ตซียังตามอยู่ครับ
นอนสักพัก หมอนอนสักพัก
โอ้โหลูกนี้เตะไม่ข้ามนะครับสำหรับทีมสิงห์บ้านนา A ครับ เป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับ
เตะเก่งขนาดเตะก็ยังเก่งขนาดนี้เลยเหรอเตะนงเตะ
8-7 แต้มครับยังนำอยู่ครับสำหรับทีมสิงห์บ้านนาจะเสิร์ฟโดย
ส่วนกัน
เจ้าธินกรวงศาเวียงนะครับ
โอ้ด้วย
นักกีฬาระดับ ไทยแลนด์ลีกนะครับ
เหยียบว่า ภาษีมันได้
เปิดซันแบ็กไปขึ้นได้ครับ โอ้โหลูกนี้เตะดีครับ
พูดจะแทงไปแล้ว
เตะยันเท้าก็จบแล้ว
หนีบล็อกทีมสิงห์บ้านนาไปได้ครับสำหรับทีมเบสสปอร์ตซีครับ
ยันเท้าก็จบแล้ว
ขยับตามมาทันแล้วครับแต้มเท่ากันครับโอ้โหสูสีมากครับสำหรับ2ทีมครับ
แปดเท่า
โอ้ เป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับยังทำดีครับสำหรับเจ้าเชิดซันแบ็คครับ
เชียร์จังเลยนะตบมือสักดัง
ผมชอบ เอามาดามเลยสักขั้นนึง ก็ได้ค่าเบียร์เนี่ยนะเลย
เอาข้าวเบียร์ผมเอาฝั่งนู้น
อะไร
100 เดียวพอ
ร้อยเดียว
เล่นกันเล่นกัน พยายามฝั่งนี้นะ100 นึงนะ
แต้มเท่าไหร่ละ
8-9ครับ
8 ต่อ 9
ตามอยู่1 แต้มครับสำหรับทีมสิงห์บ้านนาครับ
ตามอยู่แต้มนึงอ่ะ
โอ
เออ้
โอ้ยขอบคุณเรื่องลงเสีย
สุดยอดแล้วได้ค่า
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ตังค์ที่สวนค่าเบียร์เลย
สำหรับทีมสิงห์บ้านนาเอครับเป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับ เสิร์ฟโดยเจ้าซุปเปอร์แม็กโคล่านะครับถือว่าเป็นนักกีฬาระดับต้นๆของประเทศนะครับ
เซฟไปนะพี่นะ
ครับ เซฟไปเซฟไป
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังไปครับ
ดี
บอก29บอกดี
เป็นแต้มของทีมสิงห์บ้านนาเอครับ
เชียร์ครับกองเชียร์ครับ เชียร์อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
10-9 แต้มยังนำอยู่ครับสำหรับทีมเบสสปอร์ตซีครับจะเสิร์ฟโดยเจ้าเชิดซันแบ็คครับโอ้ลูกนี้เสิร์ฟ
ออก
โอ้โหขนม
ดีครับ
เตะบล็อกเตะบล็อก
ขนม ขนม
โอ้เตะดีครับลูกนี้
เอาสูสีเต็มเท่านะครับ
เป็นแต้มของทีมสิงห์บ้านนาเอครับ
เท่าแล้ว เต็มเท่าแล้วนะ
อะไรครับ
แต้มอยู่ที่ 10-10 แต้มนะครับ
มีแต่คนเชียร์ฝั่งนี้ ซุปเปอร์แม็ก
เสิร์ฟโดยเจ้าซูเปอร์แม็กโคราชนะครับ
ของนี่ซุปเปอร์แม็ก ซุปเปอร์เซฟ
โอ้ลูกนี้
คนที่แพ้พลาดได้
เจ้าซูเปอร์แม็กเลือกทำเองครับลูกนี้ แต่เล็งจังหวะไปหน่อยครับ
100 เดียวเราจะเริ่มเสียงดังแล้วนะ
แต่ก็ไม่ข้ามลูกนี้เป็นแต้มของทีมสิงห์บ้านนาเอครับโอ้โห11-10
แม็กเก่งแล้วมันสั่งสีสันเนี่ย
แต้มครับนำขึ้นไป1แต้มครับสำหรับทีมสิงห์บ้านนา
อัดไปน้องอัดไป เรียบร้อยโอ้โหสบายใจ ว้าย เตะได้ปะ
ทีมเบสสปอร์ตซีครับ
ไปเสียงดังเสียงดัง
ทำดีครับโดยเจ้าซุปเปอร์แม็กครับลูกนี้
ถ่ายทอดสดอยู่นี่หว่าเลย
ถือว่าเป็นลูกแก้ไขนะครับแต่แก้ไขดีครับลูกนี้เป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับ
เอ้ยเปาเบียร์มาก่อนเลย เปาเบียร์มา3 ป๋อง เออ
โอ้ลูกนี้ซุปเปอร์แม็กเปิดขึ้นได้ครับ โอ้โหลูกนี้
อันนี้นี่
เป็นแต้มของทีมเบสสปอร์ตซีครับ
อันนี้ผมจ่ายก่อน <laughs> ล่วงหน้าผมเห็นแล้วผมจ่ายก่อนเลย
แล้วยังมาเอา5 บาท
พอแล้วเดียวเดี๋ยวนี้ละอ๋อมีลูกน้องเสิร์ฟอยู่
ผมนี่ อ๋อผมนี่
อ๋อเซริตี้กับมีอะไร
บอกว่าแต่แค่ทำตัวพี่
เป็นมูลอยู่บ้านวะ
เด่นมันอยู่
อันนี้นี่20
ครับพี่ ว่าของกูเองกูพยานของเมียมันเด็ดหนาบูดอยู่นี่มันอยากบูดอยู่
โอ้ย
เราต้องเกรงใจเมียไหม
ไป
เดี๋ยวอยู่เศร้าของเดี๋ยวบอลมีเด็กเสิร์ฟมีเด็กเสิร์ฟผมมีเด็กเสิร์ฟเด็กเดินผมมีอยู่
อืม
ใช่โอ้เสียดายที่บ่ได้ไปยืนอยู่ตรงงานแล้วเนาะ แต่ยืนแต่กล่องไง
ไม่มีใครเสิร์ฟ
น้ำก็มีบอกก็ผู้บอกอ่ะ บอกเสิร์ฟให้ได้
เป็นตะกร้อดับเบิลนะครับของจังหวัดมุกดาหารนะครับ เตะที่โรงยิมจังหวัดมุกดาหารนะครับ
มาแล้วมาแล้วคน
รอบ8ทีมสุดท้ายคู่แรกนะครับ ในวันนี้ครับ ระหว่างทีมสิงห์บ้านนาเอเจอทีมเบสสปอร์ตซีครับ
เงินเอาไปแล้วเอาไปแล้วเขียนเอาไปแล้ว
ที่มาไว
ทีมสิงห์บ้านนาเอจะเสิร์ฟโดยเจ้าธินกรวงศาเวียนะครับ
เร็ว
ทีมงานผมเยอะ
เร็ว
สั่งได้
อ้าว
เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้
เท่าไหร่แล้วแต้มเท่าไหร่
เป็นแต้มของทีมเบส
นำไปไกลแล้ว
ทีมไหนนำ
สปอร์ตซี
ทีนี้
แต้ม สูสีมากครับสำหรับทั้งสองทีมครับ
ดูหนอกไปกันไป3-4 บาท
13-11 แต้มครับ
3-1นะไม่ห่างนะพี่ ดู
ข้าวเขาบอกข้าว
ไอ้ เกาะยาเกาะยาบัดนี้นั่น
เตะดีครับสำหรับทีมสิงห์บ้านนาเอครับ โดยเจ้าสันติธรรมนะครับ เบอร์ 5นะครับทีมสิงห์บ้านนา
เอ้ามองหาที่ว่าเจ็บอยู่ที่
เจ็บเขาต้องนอนยาวๆก่อน นอน save ตัวเอง
13-12 แต้มครับนำอยู่แต้มเดียวครับสำหรับทีมสิงห์บ้านนาโอ้โหลูกนี้ เปิดไม่ดีครับลูกนี้ ตัวยก ตามไม่ทันครับลูกนี้ ต้องขอเวลานอกครับสำหรับทีมสิงห์บ้านนา A ครับ
ครับแม่
มันเรื่องวะ
ดูสนามก็อยู่สารกลางสนามกีฬากลางเบิ่งก่อนอยู่แข่ง
สนาม
ครับ
ถัดไปข้างๆก็ยังเริ่มเตะแล้วนะครับ
เพื่อนนำไปส่งเขา เพื่อนนำไปส่งเขา ฮะ
14-12 แต้มนะครับ
โอ้ย
โม ในเซตแรก
โอ้กระดกมันคนละเบอร์นี่หว่า
ตรงไหน
ทีมเบสสปอร์ตซีนำไปก่อนครับ
ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นฝั่งนี้เบอร์ใหญ่กว่า
15-12 แต้มนะครับ
ฝั่งนี้เบอร์ใหญ่กว่า
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในเซตที่ 2ต่อไปครับ
อะไร